นี่คือเจ้ายอดสยามกระบือหน้าตาหล่อเหลาโครงสร้างใหญ่ที่ยืนโชว์ความหล่อให้ประชาชนได้มาถ่ายรูปคู่ ภายในงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่จัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเจ้ายอดสยามถือเป็นกระบือพ่อพันธุ์โครงสร้างดีอนาคตไกล เนื่องจากอายุเพิ่งจะ 2 ปี 11 เดือนเท่านั้น โดยเจ้ายอดสยามเป็นกระบืองามหุ่น smart จากอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีจุดเด่นก็คือหน้าตาที่หล่อเหลาเจ้าเนื้อโครงสร้างใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่แข็งแรง เขาสวยมาครบตามอัตลักษณ์ของกระบืองาม ที่สำคัญเจ้ายอดสยามถือเป็นกระบือที่เชื่องเลี้ยงง่ายทำให้หลายคนที่มาเที่ยวงานต่างก็มาขอถ่ายรูปคู่กับเจ้ายอดสยาม กระบือหน้าตาหล่อเหลาที่เจ้าของนำมาโชว์ในงาน ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ครับ
พ่อแก้วฟ้าค่ะ หมายเลข6ไม่ได้ร่วมลงสนามนะคะ
ยอดสยามครับ
หมายเลข 7ค่ะ
ครับผม
ยอดสยามครับ
ควายชื่อแก้วมังกรเป็นลูก
ยอดสยามใช่ไหมฮะ
ครับโคควายงามเมืองตะการครับผม
ของแก้วฟ้าค่ะหมายเลข
อ๋อยอดสยามยอดสยามจุดเด่นเขาอยู่ตรงไหนครับ
8 ควายชื่อแก้วเป็น
ครับ
ยอดสยาม
ลูกของเจ้าซัน
เป็นควายหน้าหล่อครับควาย
หมายเลข
หน้าหล่อใช่ไหมฮะ
ยักษ์ยักษ์ครับอัตลักษณ์ครบเลยครับ
9 ควายชื่อเลิฟเลิฟค่ะเป็นลูกของพ่อแก้วฟ้า
อัตลักษณ์ครบนะตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับอายุ
หมายเลข
โอ้อยู่
2ปี
10
อ่องคอ
11 เดือนครับผม
ควายชื่อลุงพลเป็นลูกของแก้วฟ้าค่ะ
2 ปี 11 เดือนตัวขนาดนี้เลยฮะ 2ปี11
และ
ครับ
เดือน
หมายเลข 11นะ
ผม
โอ้ทำยังไงเขาถึงตัวโตขนาดนี้
คะควายชื่อ ก้าวมงคลค่ะ
เขาสายพันธุ์
สายพันธุ์
เป็นลูกของ
เขาครับ
อ๋อสายพันธุ์จากไหนฮะเนี่ย
พ่อเจิมค่ะ และนี่คือ
พ่อเขาเป็นมังกรดำครับลูกบานสุรินทร์ครับ
ควายเผือกเพศผู้นะคะ
แล้วแม่เขา
แม่เขาแม่ดงลูกปังแปดริ้ว
ฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน 140
กับเพชร
อ๋อ
เซนติเมตรนะคะทั้งหมด
อุดรครับสายเพชรอุดรมีทั้งเนื้อ
อืม
ตัวนะคะ
ทั้งโครงใหญ่
ครับครับครับสายโครงสร้างใหญ่เลยนะเนี่ย
ครับผม
อ๋อครับครับ
เนื้อหนังเยอะด้วยครับ
ครับครับเขาสร้างผลงานหรือยังฮะเนี่ย
ยังครับเพิ่ง2 ปี11
อ๋อ
เดือน
2 ปี 11 เดือนกำลัง
ลูกเขาอีก5 เดือนถึงจะเห็นครับ
อ๋ออีก5 เดือนจะเห็นลูกเขาแล้ว
จะเห็นลูกเขาแล้วครับผม
อ๋อครับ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 
เพิ่งฟันคู่เดียวเองครับ
ครับครับจุดเด่นเขาอยู่ตรงไหนฮะ
นี่แหละครับหน้าหล่อกระดูกใหญ่นะครับเล็บแข้งขาดูครับ
หน้าหล่อ โครงสร้างใหญ่โอ้แข้งขาใหญ่เนี่ยฮะ อ่องคอสวย เนี่ยฮะ ตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ย
มาถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ยาวสูง
เชื่ องมาถ่ายรูปได้
เชื่องนะเชื่องเลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงง่ายไหมฮะ
เชื่องครับ
ครับครับอ้าวเขาติดต่อยังไงครับอยากไปดู
กอดได้หอมได้ครับ ป๋าเต็กนะครับป๋าเต็ก 0818781631 ครับผม
จากที่ไหนครับ
พ่อควายงามเมืองตะการอยู่อุบลครับ
ครับอุบลราชธานีนะครับ
ครับ